นี่ทุกคนเห็นหมึกไหมครับนั่นหมึกอยู่ตรงนั้นนะ นี่ไงมาแล้ว อีหลุด นี่มันอยู่ใกล้ๆเลยนี่ นี่กินใกล้ๆนี่หว่า นี่คนเห็นไหมนี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมากินใกล้ๆนี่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  <laughs> อู้ มากินใกล้ๆเลย จะมาก็มาไม่ต้องไปไกลครับตรงนี้น่าจะเป็นฝูงอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ มันตามมา นี่ไงลูกปลาเต็มเลย ส่วนว่าพวกนี้มันจะมากับลูกปลานะครับ ไหนมีลูกปลาเยอะๆก็ตีไป แต่เจอพวกเต็กลิงน่าจะเยอะ นี่เอาไปอีกแล้ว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 นี่ไงใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมทุกคน <laughs> นี่มาอีกแล้วตัวหนึ่ง นี่มันเอาไปใกล้ๆเนี่ยมันเอาใกล้ๆเนี่ยครับเราดูกันเลยใกล้ๆเนี่ย เนี่ยอยู่เงี้ยใกล้ๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมเอาไปอีกแล้วเดี๋ยวมันเอาไปอีกแล้ว อยู่ใกล้เลย ไม่ต้องไปไหนไกลครับอยู่นี่แหละ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกตัวนึงแล้วมาอีกตัวนึงแล้ว เนี่ยผมโยนใกล้ๆเนี่ยเกี่ยมตามมา3-4ตัว <laughs> มาจากไหนวะเพียบเลย <laughs> นี่ไงฝูงเลยนี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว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  <laughs> นี่ไงใกล้ๆ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก <laughs> ตรงนี้ก็4ตัวแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่เรามาเป็นครอบครัวเลยปะเนี่ย <laughs> ถ้ามันจะกินมันก็กินครับ บอกเลยปลาหมึก ไม่ต้องมาเล่นอะไรเยอะไม่ต้องเล่นท่าอะไรเยอะ สำหรับมือใหม่นะครับแนะนำ <coughs> ไม่ต้องมาเล่นอะไรเยอะถ้ามันกินก็กิน เราใช้สีเขียวทอลุงของแจ็คเวย์นะครับ นี่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย นี่มันอยู่แถวๆนี้แหละครับเนี่ยอยู่ไปใกล้ๆเนี่ยอยู่ไปใกล้ๆผมอยู่ไปใกล้ๆเนี่ย แล้วมันจะกินมันก็กิน กินจริงๆ ดึงให้ตึงครับดึงให้ตึงอย่าหย่อนสาย แต่ถ้ามันพ่นหมึกตรงไหนแล้วกลุ่มมันจะแตกเราต้องไปตีตรงอื่น เนี่ยผมโยนใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมใกล้ๆเนี่ย มันจะเข้าก็เข้าครับหมึก นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหมนี่นี่ดำๆเห็นไหมมันคล้ายๆอยู่กับลูกปลาครับนั่นแหละ สายติดตลอดเลยว่าสายเล็ก ข้อเสียของ PE 04ครับติดหัว ติดปลายไกด์ เนี่ยอยู่ใกล้ๆผมอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไกลๆมันอยู่แถวๆนี้แหละถ้ามันอยู่มันก็อยู่เป็นฝูงครับพวกนี้ เราตีซ้ำไปเลยครับ สำหรับมือใหม่ก็ถ้าตีได้ตรงไหนก็ไปตีตรงนั้นต่อครับมันอยู่เป็นกลุ่ม ไม่ต้องไปเจิกไปเจ๊กเกียกอะไรของเขาหรอกครับเราเอาอย่างนี้แหละของเราดึงมาช้าๆแล้วก็เจิก แล้วก็จิกนิดหน่อยครับ jigging อ่ะ ไปหาไกลๆก่อน เนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยหลุด ดูปลายคันไว้เลยครับถ้าเห็นปลายคันก็ดูปลายคันไว้ถ้ามันงงไปก็ จัดเลยครับ ถ้าเล่นตรงทรายหาดทรายอย่างเงี้ยก็ให้มันถึงพื้นไปเลยครับ บางทีมันแอบอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างกับทราย มันรอกินลูกปลาเราก็ให้ถึงพื้นไปเลยแต่ถ้าเป็นหินก็ดึงมาช้าๆอย่างเงี้ยครับ เจอแล้วก็ดึงมา ถ้ามันติดอย่างนี้แล้วเราก็ปล่อยไปก่อนนะครับแล้วก็ดึงมาช้าๆ หลุดละ ไม่ต้องดึงแรง นี่ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหมนั่นมันจะจับแล้วนะ นี่เดี๋ยวดูมันจับนะดูมันจับนะนี่ อึ๊บ อึ๊บจับเลยลูกนี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ <laughs> นี่ไง ตามมาใกล้ๆเลย <laughs> หิวสงสัยจะหิวว่ามันตามมาแต่กลางตรงกลางเลย มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วตัวใหญ่ มาอีกแล้วตัวใหญ่ ดูปลายดูปลายครับถ้าไม่หลุดไปก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่แหละตัวนี้แหละที่จับอยู่เมื่อกี้อะ มาอีกแล้วครับ อู้ได้อยู่ โอ้โหวันนี้เขียวแจ็คเวย์มันหมานะครับทอรุ้งนี่ นี่ก็ไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับเรามา5 โมง 5:30 ตอนนี้ 5:59 6 ตัวแล้วครับ คนที่เปิดเบรกนะครับระวังดีนะครับตรงนี้ต้องดูต้องเช็คดึงอย่างนี้ด้วยนะครับหลายคนแล้วตรงนี้หลุดแล้วหายหาซื้อแพงบ้างหาซื้อไม่ได้บ้าง ก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ฝาเบรก มาอีกแล้วครับ โอ้โหตัวใหญ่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  อู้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 ใจเย็นลูกโอ้ นี่ตัวใหญ่เลยครับโอ้ ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเราได้ไปทั้งหมด7ตัวแล้ว เดี๋ยวมันทุ่มครึ่งค่อยกลับครับผม มาตกกันต่อ ออกมาอีกแล้ว อู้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 ทุกคนดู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 ปลายดูปลายไม่รู้จะหลุดไหมอย่าหลุดนะลูกนะอย่าหลุดนะมามามาเร็ว อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะโอ้ย พูดแป๊บเดียว มาเลย กำลังพูดนาฬิกาเลยมาเลยโอ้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 ทุกคนดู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 เบรก มาลูกมามาลูกมาเร็ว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  โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น ตรงนี้ปิดเบรกนะครับไม่งั้น มันรูดไปจนได้ครับ โอ้กินเลย กินหมดเลย กินทั้งตัวเลยอู้ โอ้ มาแล้วครับทุกคน นี่ไงตัวนี้มาแล้วนี่ตัวหนึ่ง ตามต่อครับตามซ้ำต่อครับถ้ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละ ผมว่านะ ตามไปตรงโน้น ที่ปล่อยคุยกันแป๊บเดียว มากินใช่เลยกินเงียบๆด้วย ไม่ดงไม่ดึงเลย มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว โอ้ยมึงกินดีจังน้ำสวยได้วันนี้อู้อู้อู้ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นมามามา ดูการตัวใหญ่ไหมโอ้ ไซส์สวยครับผมนี่ไง มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว อู้เยอะแท้วันนี้ ไอ้เหี้ยอย่าหลุดอย่าหลุดนะลูก มาอีกแล้วทุกคน ยิ่งดึกยิ่งมา อยู่ไหนวะโผล่ตัวให้เห็นหน่อย โดดโดดออกมาใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลานะครับมาแล้วไกลนู่นเลยอย่าหลุดเนาะอย่าหลุดเนาะอย่าหลุดเนาะมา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  มันสู้นะครับมันสู้ มาอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับโอ้ย มาแล้วตัวใหญ่อู้นี่ โอ้ยมึงมาจากตลาดปะเนี่ย มาเยอะจัง <laughs> ต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณทะเลที่มีของดีๆให้เรานะครับ ไปกันต่อเดี๋ยวนี้กี่โมงแล้ว นี่ร้อยหมึก ทุ่ม 13 นาทีนะครับไปทุ่มครึ่งเราก็ค่อยกลับนะครับไม่ได้นะครับดึกๆเดี๋ยวซุกี้น้ำเจอซุกี้น้ำนะครับผมก็กลัวเหมือนกัน มาอีกแล้วครับทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่นนู่นนู่นอู้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่ มาอีกแล้ว มาแล้วคนดูปลายดูปลาย ตรงปลายสูงไว้ครับเข้าไว้นะครับอย่าให้มันกระตุกเยอะนะครับเหมือนกุ้งเลยครับ ถ้ามันดี2-3 ทีนี้ไปเลยนะครับ อยู่ไหนวะสายอยู่ไหนวะ โอ้นู่นอยู่นู่นครับอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ มันจะเจอฝูงแล้วครับ โอ้ record เมื่อวันนี้ ไฟแดงไม่ขึ้นเลยวะ มาอีกแล้วครับทุกคน เจอฝูงครับ โหเขียวนี่เขียวแต่เกว ของแท้ โอ้ มาอีกแล้วครับทุกคนไซส์นี้อีกแล้วครับทุกคน อุ้ยไซส์เดียวกันเลยเฮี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 ยอย่าเพิ่งตกกันลูก อุ้ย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  อัด record ออกมา โอเค มาจากตลาดนะครับวันนี้โหวันนี้หมึกกินดีมากน้ำสวยด้วยนะครับวันนี้ วิธีดูน้ำเดี๋ยวผมจะแจ้งบอกอีกทีนะครับว่าดูน้ำยังไงตกหมึกสำหรับมือใหม่แล้วก็ มันเป็นที่ผมตกนะครับเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเงี้ยจะดูยังไงว่าตกได้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวค่อยสอนอีกทีหนึ่งคลิปหลังๆ เราลากมาช้าๆครับแต่ตรงนี้มันจะมีหินเยอะเราก็ต้องอย่าให้มันถูกพื้นนะครับประมาณปล่อยไปแล้วก็เจิกๆแล้วก็เจิกสักนิดนึงครับแล้วก็ดึงมาช้าๆอย่างนี้ ดึงช้าๆพอมาตกแล้วก็สวนนิดเดียวครับตึ๊ดนิดเดียวข้อมือ แล้วก็มันก็มาตาม เต็มหน้าเลยเย็ดเข้ กล้องกู ใบเย็น เละมาแล้ว มาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว เราจะหลุดไหม เย้ เราจะปิดเบรกหมดนะครับถ้าปิดเบรกหมดมันจะหลุด มันจะไม่มี action นะครับ มาอีกแล้วหลุมเดิมเลย นี่ไง พยายามอย่าให้มันหย่อนนะครับถ้าหย่อนนี่เรียบร้อยเลยครับมันไม่มีเงี้ยง ตาไม่มีเงี้ยง สบาไม่มีเงี้ยงเราก็เฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วจะหลุดชิบหาย ทีนี้ติด <laughs> หนวดมาโอ้ยเฮียอย่าหลุดนะ โอ้ยติดหนวดมา โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับโอ้ โหตัวนี้ใหญ่ครับ อือหือ ตัวแล้ววันนี้ไม่ได้นับเดี๋ยวจบคลิปเราก็ไปนับกันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 1:39 นะครับเรามาตั้งแต่ 5:30 เนาะ 5:30 ก็ 5:30 6 โมง 2 ชั่วโมงพอดีครับ เราจะไปเดี๋ยวเรามานับกันดูว่าได้กี่ตัว ไปเดี๋ยวเราไป ถึงบ้านก่อนตอนนี้ไม่ได้แล้วครับดูบรรยากาศรอบข้างก่อน มันมืดมาก เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมมันมืด ก็จบ ลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เราไปตกกันมา ใช้เวลา 2 ชั่วโมงจาก 5 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะครับ เราจะมารอดูว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวนะครับ ได้ไม่เยอะครับวันนี้ 1 ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับ 3 ตัวครับ 4 ตัวครับ 5 ตัวครับ 6 ตัวนะครับ 7 ตัว 8 ตัวครับ 9 ตัวนะครับ 10 ตัวนะครับ 11 ตัว 12 ตัวนะครับ ก็วันนี้ได้ 2 ชั่วโมงได้ 12 ตัวนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะ EP หน้าจะไปที่ไหนหรือว่าจะตกที่เดิม เราใช้เวลากี่ชั่วโมงตกได้เท่านี้อีกไหม เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพิ่งทำใหม่ ถ้าตัดต่ออะไรไม่ดีหรือว่ายังไงก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย